เรา 1to-All เราเนี่ยเราเป็น Platinum Partner ของ Zoom เทคโนโลยีพวกนี้มีความสำคัญที่จะช่วย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
จะมีตัวระบบ Zoom Phone กับตัวเรียกว่า New Accelerator ทุก Product ของ Zoom เนี่ยจะมี AI ให้อยู่แล้ว
ในฟังก์ชันของ Calendar แล้วก็ Messaging นะครับพวกเนี้ยไม่แน่ใจว่า Zoom Workplace เนี่ยเข้าไป involve ด้วยไหมครับ
แล้วมันแตกต่างยังไงกันข้อดีข้อเสีย
ในส่วนของ ฟีเจอร์ของ Zoom อะค่ะ Zoom จะพัฒนาฟีเจอร์นี้ขึ้นมา
โปรโมชั่นตอนนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับแต่ก็จะเป็นฟรีค่าติดตั้งให้
สนุกมากเลยครับพี่รังสิตนี่มีข้อมูลให้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็ตอบข้อสงสัยได้ดีมากเลยครับ
อืม
ผมมีคำถามด้วยเนาะ
อ๋อ
ทีนี้พอถามแล้วก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ จริงๆต้องบอกเลยว่าเยอรมันออโต้กับ One to All เนี่ยเราวางแผนกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ทีนี้
อืม
วันนี้ก็ define ความชัดเจนได้ดีมากครับ
ค่ะ
ก็คงได้ต่อยอดกันในส่วนของการเริ่มต้นดีกว่าเนาะในการที่จะใช้ Zoom Phone เป็นฟังก์ชันหลักในการติดต่อสื่อสารของบริษัทครับ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกค้าบอกว่าบริษัทติดต่อลำบาก หรือว่าบริษัทเสียงไม่ดีสัญญาณขาดหาย
อือฮึ อืม
เราไม่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้เลย
อือฮึ
แต่ในขณะที่ Zoom เนี่ยเรา provide